ตอนนี้ก็ในแฟนเพจปลูกเลยเนี่ยก็มีคนไปกดไลค์กันประมาณ เจ็ดหมื่น กับอีก เจ็ด คนแล้วนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันมีอีกกระแสหนึ่งที่คุณโจอี้บอยอยากจะสื่อสัญลักษณ์ก็คือการโพสต์ภาษามือมันก็คือตั้งตั้งมือขึ้นมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้แล้วก็กางนิ้วให้
ฮะ ใช่มือขวามือขวาอย่าง
อ่ะเอาเอาเอามือขวาอย่างเดียวนะตั้งมือขวาขึ้นแล้วก็กางนิ้วออกไปให้เหมือนกับกิ่งไม้
อ่า ใช่ก็จริงแล้วเป็นภาษามือนะครับภาษามือตอนที่เรานั่งประชุมอยู่เราทุกคนก็แบบว่าเฮ้ยเราควรจะแบบว่ามีอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ร่วมกัน
อ่า ครับ อืม symbolic อืมครับ
symbolic ร่วมกันผมก็นั่งนั่งนั่ง
ครับ ครับ
search ไปเจอแบบว่าพจนานุกรมภาษามือ
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วผมก็พิมพ์คำว่าต้นไม้ไปแล้วก็มีวิดีโอวิดีโอหนึ่งขึ้นมาแบบว่าเฮ้ยท่านี้ใช่เลยนี่คือท่าต้นไม้
ครับ อืม
จริงๆแล้ววันที่สามสิบก็เป็นหนึ่งวันที่ผมที่ที่ผมเนี่ยจะบินไปน่าน
ครับ
ไอ้เป็นผมจะนั่งรถไปน่านเป็นครั้งแรกเลย
ครับ ครับ
ไปเจอท่านผู้ว่าไปเจอชาวบ้านแล้วแบบว่าไปไปไปแนะนำตัวครับแบบว่าแบบว่า
ครับ อืม ไปสวัสดีแหละ
อาสาตัวมาช่วยก็อาไปไปสวัสดีกัน
ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็พอดีพอดีวันนั้นเองก็จะเป็นวันที่เราแบบว่าจะแถลงวันที่เราจะทำเวิร์กช็อปร่วมกันที่กรุงเทพและจริงๆแล้วไอ้ตรงที่อยากว่าให้ทำสัญลักษณ์ร่วมกันคือมันมันคือการส่งกำลังใจครับไปให้ชาวน่านถึงวันที่สามสิบครับ
อื ม อืม และถ้าใครอยากเข้าร่วมโครงการปลูกเลยเนี่ยต้องทำยังไงบ้างเกิดเขาฟังแล้วเขาสนใจ
คือติดตามได้ทางเพจเลยครับเราจะอัปเดตเรื่อยๆอันดับแรกเดี๋ยวเราจะเวิร์กช็อปร่วมกันเป็นอันดับแรกคือเอาคนในเมืองหรือรอบๆเมืองกรุงเทพเนี่ยมานั่งฟังกันหน่อย
อ๋อ อืม ครับ อืม อืม
ว่าปัญหาจริงๆคืออะไรและแก้ไขกันอย่างไรได้บ้าง
อืม อืมอืม
ซึ่งทุกทุกฝ่ายจะเข้ามาร่วมครับทางเมืองน่านเลยทุกคนก็จะเข้ามาร่วม
อืม